หมากสาย หมากยังมีบทบาทในพิธีกรรมวิถีล้านนาเสมอ เพียงแต่ปรากฏรูปแบบที่แตกต่างกัน เช่น หมากรวมทั้งพู ที่ใส่ลงไปในขันตั้ง ใช้ในพิธีกรรมไหว้ครู สืบชะตา ดำหัว ผลหมากสดที่เอามาจัดเป็นพุ่มถวายเจ้านาย ถวายวัด เรียกว่าหมากเป็ง ถ้าเอาหมากแห้งที่เป็นร้อยเป็นสายที่เรียกว่าหมากไหม มาจัดเป็นพุ่มทำนองเดียวกันเรียกว่าหมากสุ่ม ซึ่งทุกวันนี้เราจะเห็นได้จากขบวนแห่ขวดตาลทางเหนือ เครื่องสักการะล้านนา ประเพณีและวัฒนธรรมมากมายที่เชื่อมโยงกับความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ในการประกอบพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแสดงความเคารพบูชา เครื่องสักการะล้านนาเป็นเครื่องหมายของการแสดงการเคารพสูงสุดของชาวล้านนา แสดงให้เห็นถึงความคิดที่ลึกซึ้งของชาวล้านนา ที่รู้จักการหยิบนำเครื่องสิ่งธรรมชาติมาสร้างสรรค์ให้เกิดความสวยงาม เกิดประโยชน์ มีความหมาย ซึ่งต้องใช้ความอุตสาหะพยายามในการประดิษฐ์ประดอย เครื่องสักการะด้วยแรงศรัทธาในพุทธศาสนานอกจากข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนยังมีเครื่องสักการะล้านนาที่พบเห็นในพิธีกรรมชาวล้านนาได้แก่ หมากสุ่ม หมากเบง ต้นผึ้ง ต้นเทียน และต้นดอก ต้นดอกหรือพุ่มดอก ขันตอก ขันก้อมๆ ขันเลี่ยม ขันหมาก อันนี้ขันเบง ต้นเทียน